ฉันยืนอยู่ในโบสถ์และไม่อยากเชื่อเลยว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง ฉันกำลังจะแต่งงานกับคนแคระ ใจเย็นๆ เธอต้องอดทนอีกนิด เมื่อฉันได้รับบทนำ ฉันจะหย่าทันที และนี่มันก็ดีกับนายแคระ เขาชื่อนิกเป็นผู้กำกับชื่อดัง แต่ไม่มีใครให้เงินเขาสำหรับโปรเจกต์ใหม่ จากนั้นแม่สุดรวยของเขาก็เสนอที่จะให้เงินทุน ถ้าลูกชายได้แต่งงาน ฉันเพิ่งจบจากโรงเรียนการแสดงและอยากรับบทหลักทันที แต่มีเพียงบทเอ็กซ์ตร้าถึงมือฉัน และเมื่อนิกเสนอข้อตกลงให้ฉัน บทภาพยนตร์เพื่อแลกกับการแต่งงานปลอม ฉันก็ตอบตกลงทันที ทันทีที่พิธีสิ้นสุด ฉันเห็น missed call จากดีแลนแฟนตัวจริงของฉัน เราเจอกันในกองถ่าย และมันคือรักแรกพบ พระเจ้า ฉันไม่ต้องการให้ดีแลนรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ เขาจะบ้าเอาได้ ฉันโกหกแขกว่าอยากไปสูดอากาศ และออกไปข้างนอก ก็มีคนโทรหาฉันก่อน ฉันเกือบทำโทรศัพท์หล่นด้วยความตกใจ แต่เมื่อฉันหันกลับไป ฉันก็เห็นนายแคระ นิกขอบคุณฉันสำหรับความช่วยเหลือ จากนั้นเราก็ได้ยินเสียงส้นเท้า แม่ของนิก เฮเลนมาหาเราหวังว่าเธอจะไม่ได้ยินว่าการแต่งงานเป็นเรื่องหลอกลวง แต่แม่สามียิ้ม และบอกว่าเราเป็นคู่ที่สวยงามมาก ฉันนั่งลงและกอดนิกทันที ใช่ เราเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน แม่สามีเห็นด้วยและถามว่าฮันนีมูนจะไปไหน นิกและฉันมองหน้ากัน เธอจึงเสนอทันทีว่าไม่ต้องไปไหน และใช้เวลาอยู่ในคฤหาสน์สุดหรูของพวกเขา ชีวิตครอบครัวที่แท้จริง เยี่ยมสินะ ฉันรู้สึกกลัวจริงๆ คฤหาสน์อะไรกัน ฉันต้องออกกอง และถ้าเธอสงสัยว่าเราหลอกเธอล่ะ นิกดูลุกลี้ลุกลนและขอบคุณแม่อย่างมึนๆไม่มีทางเลือก ฉันเล่นด้วย หลังจากแต่งงานเราไปที่คฤหาสน์ ฉันหวังว่ามันจะไม่นาน แต่เมื่อฉันเห็นบ้าน ฉันก็อ้าปากค้าง แม่ของเขามีเงินจริงๆ เธอพาเราไปที่ห้องนอน เพราะสามีภรรยาควรอยู่ด้วยกัน นอนข้างคนแคระ ฉันโมโห แต่ไม่มีทางเลือก เราต้องการเงินจำนวนนี้สำหรับการสร้างหนัง หลังจากนั้นไม่นาน แม่สามีก็เรียกเราเข้าไปในครัว และบอกว่าเราจะทำอาหารเย็นด้วยกันเหมือนครอบครัวจริงๆ แต่ฉันไม่ชอบทำอาหาร สั่งซูชิง่ายกว่าเยอะ ฉันกระซิบบอกนิก ซึ่งเขาก็ตอบว่าเขาก็ทำอาหารไม่เป็น ความรักจะสัมผัสได้จากในครัว แม่สามีพูดติดตลกร้าย ขณะที่ฉันสับหัวหอมและร้องไห้ นิกพยายามปลอบฉัน และเขาก็เริ่มเล่นกับแครอท คนแปลก แต่มันก็ตลกดี ทันใดนั้นโทรศัพท์ของฉันก็สั่น หน้าจอกระพริบชื่อที่รัก ฉันเกือบจะหัวใจวายแน่ ฉันคว้าโทรศัพท์เกือบชนกระทะ ฉันสัญญากับดีแลนว่าวันนี้จะไปเจอเขา เอาน่า เธอเป็นนักแสดงนะ ฉันตบหน้าผากตัวเองแล้วบอกว่าต้องไปแคสติ้งที่สำคัญ แม่ยายมองฉันอย่างมีพิรุธ ฉันเรียกแท็กซี่ไปแล้ว ดีแลนรอฉันอยู่ที่ร้านอาหารแล้วเมื่อฉันไปถึงเขาถามอย่างฉุนเฉียวว่าทำไมฉันไม่ใส่เดรส เขาชอบรูปร่างของฉัน ฉันจูบคนรักและขอโทษ ฉันไม่มีเวลาเลือกชุด ดีแลนขมวดคิ้ว แต่แล้วเขาก็จับมือฉันไว้และบอกว่าอยากย้ายมาอยู่ด้วยกัน โอ้ ฉันรอสิ่งนี้มานานแล้ว แต่ตอนนี้ฉันแทบจะร้องไห้ด้วยความเซ็ง ดีแลนไม่รู้ว่าฉันต้องอยู่กับนายแคระเป็นเวลา1 เดือน ฉันต้องโกหกว่า ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่กับป้าที่ป่วย ดีแลนไม่ได้พูดอะไรและขอให้ฉันจ่ายค่าอาหาร เขาลืมกระเป๋าตังค์ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ เขาเสนอที่จะไปส่งฉัน ฉันรู้สึกผิดที่ปฏิเสธที่จะย้ายไปอยู่ด้วยกัน ฉันจึงตกลง เขาจะพาฉันไปส่งที่คฤหาสน์ เดี๋ยวฉันก็คิดข้ออ้างออกเอง เมื่อเรามาถึง ฉันบอกว่าป้าของฉันต้องการพักผ่อน เราไม่ควรปลุกเธอ เราบอกลากันอย่างเร่งรีบ แล้วฉันก็รีบเข้าไปในบ้าน คงไม่มีใครเห็น ในความมืด ฉันไขล็อกไม่ได้ แต่แล้วฉันก็ทำสำเร็จ ฉันเกือบจะถึงห้องนอนเมื่อไฟสว่างขึ้น แม่สามีของฉันยืนอยู่หน้าฉัน เธอมองฉันอย่างตำหนิ นี่เธอไปไหนมานานขนาดนี้ ฉันโพร่งสิ่งแรกที่นึกได้ออกไป ฉันจะไปวิ่ง ผู้หญิงควรรักษารูปร่าง แม่สามีหรี่ตาและบอกว่าเธอยินดีที่จะไปกับฉันด้วย เดี๋ยวนะ เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว แล้วเราก็ออกไปวิ่ง ฉันหวังว่าเธอจะหมดแรง แต่ไม่เลย แม่สามีของฉันนำหน้า และฉันแทบจะเดินไม่ไหว หลังจากวิ่งเสร็จ ฉันเหนื่อยมากจนแทบจะเข้านอนไม่ไหว นิกนอนบนพื้น ทำให้ฉันรู้สึกขอบคุณ แต่ 2-3 ชั่วโมงต่อมา แม่สามีมาเคาะประตู ฉันเด้งตัวขึ้นและปลุกนิก เธอห้ามเห็นว่าเรานอนแยกกัน แม่ของเขากำลังหมุนลูกบิดประตู ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ฉันจับนิกที่ง่วงงุนแล้วลากเขาขึ้นเตียงด้วยแรงทั้งหมดที่มี พอดีกับที่เฮเลนเข้ามาในห้อง แม่สามีมองมาที่เรา แล้วประกาศว่าเธอมีเซอร์ไพรส์อีกครั้ง อีกแล้วเหรอ ฉันเบื่อกับเซอร์ไพรส์ของเธอจัง เธอส่งใบรับรองบางอย่างให้แล้วพูดว่าชีวิตครอบครัวไม่ใช่แค่อยู่บ้านเดียวกัน แต่ยังต้องมีประสบการณ์ร่วมกันด้วย เราจะกระโดดร่มชูชีพด้วยกัน นิกหาว และฉันก็เหงื่อแตก ฉันกลัวความสูงจะตายไป แต่นิกกระซิบว่าเราใช้เวลาร่วมกันได้ไม่นาน แม่คงจะสงสัยเรา เธอไม่ควรปฏิเสธ เรามารวมตัวกันและรอแม่ของเขา ไม่กี่นาทีต่อมา เธอออกมาและบอกว่าเธอเปลี่ยนแผนการ เราจะต้องไปเอง นี่เธอแกล้งหลอกเราหรือเปล่า นิกเห็นว่าฉันกังวลและเขาก็พยายามทำให้ฉันอารมณ์ดีตลอดทาง โอเค มันอาจจะไม่น่ากลัวก็ได้ แต่เมื่อฉันเห็นเฮลิคอปเตอร์ที่เราจะกระโดดลงมา ฉันรู้สึกหายใจลำบาก ฉันไม่อยากไปที่นั่นเลย ทันใดนั้นนิกก็โอบแขนฉันและถามฉันเบาๆว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันยอมรับว่าฉันกลัวความสูงมากแต่นิกบอกว่าไม่เป็นไร เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นในเมื่อแม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่เธอบอกให้เราใช้เวลาร่วมกันนี่นา นั่นคือสิ่งที่เราจะทำ นิกพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เราใช้เวลาที่เหลือทั้งวันที่สวนสนุก นิกพยายามให้กำลังใจฉัน ซื้อขนมสายไหมให้ฉัน และพูดเรื่องตลกมากมาย แม้แต่รูปร่างเล็กของเขา ซึ่งฉันตอบไปว่า แต่นายมีจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ไงล่ะ แล้วฉันก็สะดุดคิด ฉันเคยต่อต้านรูปลักษณ์ของนิก แต่วันนี้ฉันไม่คิดถึงเรื่องนี้เลย เขาเป็นคนใจดี ช่างเอาใจใส่ และมีเรื่องให้คุยมากมาย เรากลับบ้านพร้อมเสียงหัวเราะ แม่สามียิ้มเมื่อเห็นเรา ตอนเย็นเราคุยกันนานมาก แล้วนิกก็บอกว่าเขาสนุกมากกับฉัน และเขายังพูดต่อว่าเขาเคยรู้สึกเหงา แต่นั่นเข้าใจได้ เพราะเขาเป็นคนแคระ แต่ฉันทักท้วง นั่นไม่ใช่ประเด็นนะ ฉันมักจะรู้สึกเศร้าเหมือนกัน แม้มีขนาดตัวปกติ และฉันก็สงสัย ทำไมฉันถึงพูดแบบนั้นไป ฉันมีแฟนแล้ว ดีแลนไง แต่แล้วฉันก็รู้สึกว่าเราไม่เคยคุยกันแบบจริงใจแบบนี้เลย ความคิดนี้ทำให้ฉันกลัว ฉันบอกราตรีสวัสดิ์กับนิก แล้วหันหลังเข้ากำแพง วันรุ่งขึ้น นิกกับฉันไปซื้อของแทนแม่ของเขา และเมื่อเรากลับมา ฉันต้องอ้าปากค้าง แม่ยายของฉันนั่งดื่มชาอยู่กับดีแลน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลย แต่ดีแลนมาหาฉัน และโอบแขนรอบตัวฉัน และบอกว่าเขามีความสุขมากที่ได้พบป้าของฉัน จากนั้นเขาก็จูบฉันที่แก้มและพูดว่า ฉันขอให้นายคนแคระได้พบสาวงามแบบฉัน นี่มันเป็นหายนะชัดๆ ฉันมองแม่สามีอย่างหวาดกลัว เธอบอกให้ฉันออกไปจากที่นี่ พร้อมแฟนของฉัน นิกเงียบ น้ำตาเริ่มเอ่อคลอในดวงตาของฉัน และดีแลนก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บนถนนเขาบอกว่าครอบครัวของฉันจะใจเย็นลงในไม่ช้า แล้วเราจะย้ายกลับไปได้ และเราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าด้วยซ้ำ เขาก็เรียกแท็กซี่ให้เรา เรานั่งรถด้วยความเงียบ แต่เมื่อลงจอด ดีแลนก็ขอให้ฉันจ่ายเงินอีกครั้ง เขาบอกว่าเขาลืมกระเป๋าเงินอีกแล้ว เหมือนโดนตบหน้า เดี๋ยวนะ นี่นายคบฉันเพื่อให้ฉันจ่ายเงินให้นายทุกที่ใช่ไหม ดีแลนหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่เพราะนิสัยของฉันแน่นอนละกัน เขาพูด ฉันตะโกนบอกเลิกเขาทั้งน้ำตา ฉันรักคนห่วยแบบนี้ได้ยังไง ฉันกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของฉัน และร้องไห้เป็นเวลานาน แล้วฉันก็ถูกปลุกด้วยเสียงสั่นของท้องตัวเอง ฉันออกไปซื้อของ ฉันไปที่แผนกอาหารกึ่งสำเร็จรูป แต่แล้วฉันก็หยุดอยู่หน้าชั้นวางหัวหอม และจำได้ว่าเราทำอาหารกันทั้งครอบครัวยังไง แม้ว่าจะเป็นของปลอมก็ตาม พระเจ้า ฉันคิดถึงพวกเขาใช่ไหม พอถึงบ้าน ฉันกินอะไรไม่ลง นี่คงปลอบฉันในตอนนี้แน่นอน การคิดถึงเขาทำให้หัวใจของฉันอบอุ่น จากนั้นโทรศัพท์ของฉันก็สั่น เป็นนิก ฉันรับโทรศัพท์และกำลังจะขอโทษ แล้วเขาก็พูดอย่างแตกตื่นว่าแม่สามีของฉันเข้าโรงพยาบาล นี่มันเกิดอะไรขึ้น นิกพึมพำว่าเธอมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจและอยากพบฉัน ไม่มีเวลาคิดแล้ว ฉันจึงรีบไปโรงพยาบาล แม่สามีของฉันหมดสติ ส่วนนิกนั่งข้างเตียงดูเศร้า เขามองมาที่ฉัน และพูดด้วยรอยยิ้มเศร้าๆว่า เขาขอโทษที่มันจบลงแบบนี้ เราเป็นครอบครัวที่มีความสุข แม้ว่าจะไม่ใช่ของจริงก็ตาม แต่เขาเข้าใจดีว่าฉันมีแฟนแล้ว คนธรรมดาไม่ใช่คนแคระลำคอของฉันแห้งผาก ฉันขอโทษ มันเป็นความผิดของฉันทั้งหมด นิกคุณรู้ไหม ถ้าเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ มันจะแตกต่างออกไป แล้วแม่สามีของฉันก็ขยับตัว เราเซอร์ไพรส์มาก แล้วเธอก็ยิ้มและลุกจากเตียงอย่างร่าเริง เกิดอะไรขึ้น แม่ของเขาหัวเราะ ในเมื่อทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว ไม่จำเป็นต้องอยู่โรงพยาบาลอีกต่อไป เราจะกลับบ้าน นิกกับฉันมองหน้ากันอย่างมึนงง จากนั้นแม่ของเขาก็ยอมรับว่าเธอแสร้งทำเป็นป่วยเพื่อให้ครอบครัวกลับมารวมกัน นักแสดงอย่างพวกเธอสามารถแกล้งทำเป็นแต่งงานได้ แต่ฉันเป็นนักแสดงไม่ได้หรือไง เธอเสริม เธอมั่นใจตั้งแต่แรกแล้วว่านิกกับฉันถูกสร้างมาเพื่อกันและกัน ฉันมองไปที่นิกยิ้ม และทุกอย่างก็ลงตัว ขณะขับรถกลับบ้าน ฉันรู้สึกมีความสุขเป็นครั้งแรกในระยะเวลาอันยาวนาน ฉันมีครอบครัว บ้าน และสามีที่ต้องการฉันจริงๆ ระหว่างทางนิกได้รับข้อความ และทันใดนั้นเขาก็ยิ้มออก มีนักลงทุนที่พร้อมจะหาเงินทุนให้กับหนังของเขา เงินของแม่ไม่จำเป็นอีกต่อไป เขามองมาที่ฉัน และถามว่าฉันจะรับบทนำได้ไหม แต่หลังจากคิดได้ ฉันก็บอกว่าฉันจะไปแคสติ้งเหมือนคนอื่นๆ และฉันก็ขยิบตาบอกว่าถ้าครอบครัวของเราไม่รังเกียจภรรยาที่ทำงาน ฉันมองไปที่นิก และไม่เห็นเขาเป็นคนแคระที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่เป็นคนรัก ดูเหมือนว่ารูปลักษณ์มักจะลวงคน แต่จากนี้ฉันจะไม่หลงกลแน่นอน โทรศัพท์สั่น เป็นคาย่า พี่สาวของฉัน เธอกำลังตื่นตระหนก พูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับแฟนของเธอ เตียง ห้องใต้ดิน เธอขอร้องให้ฉันไปช่วย แล้วการเชื่อมต่อก็ถูกตัดขาดทันที อะไรอีกเนี่ย พี่สาวของฉันมักจะเล่นแผลงๆ ซึ่งทำให้ฉันโมโห ฉันรีบไปช่วยเสมอ แต่ครั้งแล้วครั้งเล่าฉันก็พบว่าเป็นการแกล้งเล่นของเธอ คราวนี้ฉันจะไม่หลงกล ฉันโทรกลับหาเธอ แต่เธอไม่รับ ฉันโทรหาเธอ100สาย ถ้าครั้งนี้เธอจริงจังล่ะ คาย่าฟังดูช่างน่าเชื่อเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเรื่องหลอกลวงอีกครั้ง ฉันจะทำลายเธอ ฉันไปหาเธอ พอผ่านห้องของเธอไป ฉันสังเกตเห็นแล็ปท็อปเปิดอยู่บนโต๊ะ มีบทสนทนาของเธอกับมิชบนหน้าจอ โอ้ไม่ พวกเขากลับมาคบกันแล้วเหรอ เขาเขียนว่าวันนี้เขาจะรอเจอเธอที่บ้านของเขา และส่งที่อยู่ให้เธอ นี่ไงล่ะ 20 นาทีต่อมาฉันก็อยู่ที่บ้านของเขา ฉันเคาะประตูพร้อมกับที่มันเปิดออกเวลาเดียวกัน ถ้านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเล่นตลกอีกครั้งล่ะ ฉันบอกเขาว่าฉันมาหาพี่สาวของฉัน แต่มิชลังเลและบอกว่าเขาไม่ได้เจอเธอมา2 วันแล้ว มันน่าสงสัยทำให้ฉันเริ่มกังวล เขาสังเกตเห็น มิชจึงเสนอให้เราไปหาเธอด้วยกัน เขาเชิญฉันเข้าบ้านเพื่อรอเขาเปลี่ยนเสื้อผ้า มิชอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่อย่างมีสไตล์ ห้องสตูดิโอของเขาอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ฉันนั่งลงบนเตียงและมองไปรอบๆ มีโปสเตอร์นักกีฬา เครื่องเล่นวิดีโอเกม รูปของมิชกับเด็กๆ ไม่มีอะไรพิเศษ มีแค่ด้ามจับแปลกๆที่ยื่นออกมาจากกำแพง แล้วฉันก็สังเกตเห็นกระเป๋าของคาย่า นี่มันเป็นเรื่องตลกอย่างแน่นอน ยายพี่บ้า เธอหลอกฉันไม่ได้ครั้งนี้ ฉันต้องเล่นตามมิช เมื่อเขากลับมา ฉันบอกเขาว่าฉันควรโทรหาตำรวจเผื่อว่าพี่สาวของฉันตกอยู่ในอันตราย ฉันเอาโทรศัพท์ออกมา ทันใดนั้น มิชก็ถามฉันว่าหัวใจกำลังบอกอะไรฉันอยู่หรือเปล่า เพราะเราเป็นพี่น้องกัน และใจเราอาจจะเชื่อมถึงกันได้ จะบ้าเหรอ แต่ฉันก็เล่นตามเขา และตอบว่าฉันรู้สึกเหมือนเธออยู่ใกล้ๆ มิชยิ้มแปลกและบอกว่าฉันพูดถูกแล้ว เขากระตุกด้ามจับที่ผนัง เตียงข้างใต้แยกตัวออกและฉันก็ตกลงไป เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันตกลงมาที่ไหนสักแห่ง และบาดเจ็บเล็กน้อย ที่นี่คือที่ไหน ฉันพยายามลุกขึ้นยืน แล้วฉันก็เห็นคาย่า เธอสั่นเทิมไปทั้งตัว ดูเป็นธรรมชาติดี แต่มันถึงเวลาแล้วที่จะยุติเรื่องตลกเลวร้ายนี้ ฉันตั้งสติตัวเอง และดีใจที่รู้ว่านี่เป็นแค่การแกล้งกันโง่ๆของเธอ และฉันก็โทรแจ้งตำรวจแล้ว แต่โทรศัพท์ฉันอยู่ที่ไหน ดูเหมือนว่ามันจะอยู่กับเขา ให้ตายสิ คาย่าเริ่มตะโกนว่าฉันเป็นคนโง่ นี่ไม่ใช่เรื่องตลก เธอกับมิชทะเลาะกันมาหลายเดือน แล้วจู่ๆเขาก็ชวนเธอมาที่บ้าน คาย่าคิดว่ามันเป็นแค่กิ่งมะกอก แต่จู่ๆเขาก็ผลักเธอเข้าไปในห้องใต้ดิน แล้วเธอนั่งอยู่ที่นี่มาเป็นเวลา10 ชั่วโมงแล้ว มันดูแปลกสำหรับฉัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันแน่ใจ คาย่ามักจะเลือกคบคนโง่ๆ และคนนี้ทำให้ฉันไม่ชอบเป็นพิเศษ ครั้งหนึ่งเขาพยายามจะสอนสั่งฉันกับพี่สาว เพื่อที่เราจะใจดีต่อกันมากขึ้น มิชทำให้ฉันรำคาญจริงๆ เขาแปลก และเวลาผ่านไปแต่เราไม่ได้ยินอะไรจากมิชเลย จู่ๆคาย่าก็เริ่มร้องไห้ และฉันรู้สึกไม่สบายใจ เฮ้ เธอเป็นลูกคนโตนะ เธอมีวิธีออกไปจากที่นี่บ้างไหม ชัดเจน มันจึงเป็นหน้าที่ฉันอีกครั้ง ฉันตัดสินใจมองไปรอบๆ แสงมาจากหน้าต่างบานเล็กใกล้เพดาน ฉันเห็นว่าใต้ชั้นดินไม่มีอะไรเลยนอกจากโต๊ะเก่าๆและประตู ฉันเริ่มศึกษาประตู มีล็อกคล้ายๆกันในห้องของฉัน ซึ่งคาย่ามักจะปลดล็อกได้อย่างง่ายดาย ฉันเกลียดมันแต่ตอนนี้ล็อกแบบนี้อาจจะช่วยเราได้ คาย่าเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย หยิบกิ๊บออกมาแล้วสอดเข้าไปในล็อก แต่ไม่ทันทำอะไรมันก็งอแล้ว ซุ่มซ่ามขนาดนี้ได้ยังไง ฉันพยายามคิดว่าจะทำยังไงดี แต่คาย่ารบกวนการคิดของฉันด้วยการเคาะเท้าอย่างประหม่าของเธอ แต่แล้วฉันก็มีความคิด ฉันขอให้คาย่าถอดรองเท้าของเธอที่มีส้นใหญ่ และพยายามใช้มันทำให้แม่กุญแจหลุดออกไป พี่สาวของฉันเฝ้าดูอยู่เงียบๆ และไม่คิดจะช่วย เธอบอกว่าเธอรู้สึกไม่สบายมาก ไม่เป็นไร เราจะออกไปให้ได้ แล้วฉันจะแสดงให้เธอเห็นว่าไม่สบายคือยังไง ใช้เวลากว่า1 ชั่วโมง ฉันเคาะแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ฉันทำอะไรไม่ได้เลย ฉันนั่งพิงกำแพงแล้วร้องไห้เบาๆ ทันใดนั้น คายาก็กระโดดขึ้นมา และบอกว่าฉันพูดถูก นี่เป็นเรื่องหลอกลวง แต่เธอเบื่อที่จะติดอยู่ที่นี่ และเธอก็สนุกมากพอแล้วที่ได้เห็นฉันพยายามออกไป เธอเป็นตัวการจริงๆด้วย มีแต่คนโรคจิตเท่านั้นที่คิดเรื่องแบบนี้ได้ คายากรีดร้องให้มิชเปิดประตู มันจบแล้ว แต่ชั้นบนมีแต่ความเงียบ เธอเริ่มตะโกนสุดปอดและกระแทกประตู แต่มิชก็ยังไม่มาช่วย ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านบน ฉันอยากจะออกไป และจะไม่ยุ่งกับยายงี่เง่าคนนี้อีกตลอดไป แต่แล้วเราก็ได้ยินเสียงเลื่อยไฟฟ้า คาย่าอยู่ในอาการตื่นตระหนก และฉันเริ่มรำคาญกับเรื่องตลกที่ยืดเยื้อนี้ ถ้าคุณรู้ว่ามันเป็นแค่เรื่องแกล้ง แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรอีก คาย่าตะโกนให้มิชเปิดประตู เรื่องตลกจบแล้ว จ้า แม่นักแสดงสาว และอีกนานเท่าไหร่ แต่คาย่าเริ่มร้องด้วยความตกใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันไม่ควรเป็นแบบนี้ มิชควรจะเปิดประตูหลังจากเธอส่งสัญญาณ เอาเข้าไปสิ คาย่าเริ่มตีโพยตีพาย ฉันคิดว่าฉันเคยเห็นเธอเป็นแบบนี้ครั้งเดียวในชีวิต เมื่อพ่อของเรา ทันใดนั้นควันก็เริ่มพวยพุ่งมาจากใต้ประตู Special Effect แบบนี้คืออะไร ฉันลอบมองไปที่คาย่าแล้วรู้สึกไม่สบายใจขึ้นเรื่อยๆ คาย่าถอดตุ้มหูของเธอ และพยายามปลดล็อกด้วยมือที่สั่นเทา ฉันได้ยินเสียงคานไม้ประทุไฟ และฉันรู้จากเสียงว่าไฟกำลังจะมาถึงชั้นใต้ดิน ถูกขังในห้องที่ไฟไหม้เป็นฝันร้ายที่สุดของฉัน แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องหลอกลวง แต่ฉันยอมเป็นคนโง่ที่ไร้เดียงสาอีกครั้ง ดีกว่าไม่เหลือชีวิตของเราทั้งสองอีก ฉันกลัวแม้เพียงแค่คิดแบบนั้น ฉันต้องเปิดหน้าต่างทันที แต่มันสูงมาก คาย่าเสนอที่จะย้ายโต๊ะ แต่มันก็หนักเกินไป เราพยายามที่จะย้ายแล้ว คาย่าเริ่มไออย่างหนักจากควัน เบเกิล ฉันคิดว่าฉันจะเป็นลม เธอกระซิบ เบเกิล นั่นเป็นคำที่เธอใช้เรียกฉันตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ฉันไม่รู้จะทำอย่างไรดี ฉันกลัวว่าเธอจะล้ม ฉันจึงไปหาเธอและคาย่าก็กอดฉันไว้ เธอไม่รู้ว่ามิชเป็นคนบ้าจริงๆ คาย่าบอกฉันว่าเธอเหงาแค่ไหนหลังจากที่พ่อของเราถูกรถชน แม่หันมาสนใจแต่ฉัน เพราะฉันเป็นคนสุดท้อง และคาย่าถูกทิ้งให้อยู่กับความเจ็บปวดเพียงลำพัง เธอมักจะเลือกผู้ชายที่แข็งแกร่งหวังการสนับสนุนจากพวกเขา แต่มักเจอเข้ากับพวกคนโรคจิต และเธอลากฉันเข้าไปเกี่ยวด้วย คาย่าไออีก แล้วเธอก็แย่ลง ฉันขอร้องให้เธออดทนอีกหน่อย แต่ฉันรู้ว่าคงไม่มีปาฏิหาริย์ พี่สาวของฉันกระซิบเบาๆว่า เธอรักฉัน และเธอเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น นานมากแล้วที่เธอไม่ได้พูดอะไรกับฉันแบบนี้ ทำไมตอนนี้เมื่อเรากำลังจะตาย ฉันตอบทางน้ำตาว่าฉันก็รักเธอเหมือนกัน ประตูเปิดออกและมิชก็เข้ามาด้วยความยินดี รอยยิ้มของเขาจางลงเมื่อเห็นคาย่านอนอยู่บนตักของฉันแทบหมดสติ เขาอุ้มเธอขึ้นมาและพาเธอออกจากห้องใต้ดิน ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย แต่ฉันก็ทำตามเขา เมื่อพี่สาวของฉันเริ่มหายใจออก มิชบอกว่าเขาเสียใจ แต่มันได้ผลแล้ว เขาจัดการให้เราดีกันได้ ปรากฏว่าเขาเสียใจมากที่เห็นเราทะเลาะกัน เพราะเขาก็เป็นพี่ชายเหมือนกัน และรู้ว่าความสงบสุขในครอบครัวสำคัญแค่ไหน แต่หลังจากพยายามพูดคุยกับเราไม่สำเร็จ เขาก็ตระหนักว่าเขาจำเป็นต้องใช้วิธีที่รุนแรงมากขึ้น และเขามีแผนเพื่อข่มขู่เรา และในสถานการณ์ที่รุนแรง เราจะร่วมมือกันและเข้าใจกันได้ เขาวางแผนไว้หมด เสียงของการเผาไหม้และเลื่อยไฟฟ้า เป็นแค่เสียงบันทึกและควันก็เป็นเอฟเฟกต์จากเครื่องควัน ได้สิ่งที่เขาต้องการแล้วใช่ไหม ฉันกับพี่สาวมองหน้ากันและผลักเขาลงบนเตียงโดยไม่พูด คาย่าลดคันโยกลง และตอนนี้ เรากำลังดื่มชาด้วยกันในครัวของเขา ฉันดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนในตัวพี่สาวของฉัน เสียงกรีดร้องของมิชดังมาจากชั้นใต้ดิน แต่มันไม่ได้รบกวนเราเลย ปล่อยให้เขานั่งอยู่ตรงนั้นสัก2-3 ชั่วโมงดูละกัน